กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขเก็บตก เลขเก็บตกงวดนี้ให้มานะครับ เลขเก็บตกนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ หลักร้อยให้หลักสองหลักสิบให้หลักสามหลักหน่วยให้หลักเจ็ดหลักร้อยให้หลักสองหลักสิบให้หลักสามหลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขเก็บตกนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดแพนแพนพารวย แพนแพนพารวยนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดบนนะครับ ให้หลักศูนย์หลักหกหลักแปดหลักแปด ให้หลักศูนย์หลักหกหลักแปดหลักแปดเด่นให้หลักแปดนะครับ เด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดชอบแปดจัดเลยนะครับศูนย์หกแปด ศูนย์แปดแปด สองตัวนะครับ ศูนย์แปด หกแปด แปดแปด ศูนย์แปด หกแปด แปดแปดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แพนแพนพารวยนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขวินะครับ เลขวินะครับ เด่นบนนะครับให้หลักเจ็ดรองให้หลักสามหลักแปด คู่โต๊ดบนนะครับเจ็ดสาม เจ็ดแปด สามแปด สามหก เด่นล่างนะครับให้หลักสามนะครับรองให้หลักศูนย์หลักสอง คู่ล่างนะครับสามศูนย์ สามสอง สามหก ศูนย์สอง สามศูนย์ สามสอง สามหก ศูนย์สองนะครับ ดับบนนะครับให้หลักหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเอื้อยล่า แอดเอื้อยล่านะครับงวดนี้ให้มานะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักแปดวิ่งบนให้หลักแปดนะครับ จับคู่สามตัวนะครับห้าแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด สองตัวนะครับบนนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดนะครับล่างวิ่งให้หลักสองนะครับเด่นสองวิ่งสองลูดสองชอบสองจัดนะครับสองห้า สองเจ็ด สองเก้า สองห้า สองเจ็ด สองเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเอื้อยล่า ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดไต้ฟ้า แอดไต้ฟ้านะครับงวดนี้ให้มานะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับท่านผู้ชม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดไต้ล่านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขปฏิทินนะครับ เลขปฏิทินนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเลขปฏิทินนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด แปดศูนย์แปดสองแปดหกแปดเจ็ดให้หลักห้าหลักแปดนะครับห้าศูนย์ห้าสองห้าหกห้าเจ็ด แปดศูนย์แปดสองแปดหกแปดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนกนำโชคอย่าลืมดูแลพระอรหันต์ในบ้านด้วยนะครับนกนำโชคนะครับงวดนี้ให้มานะครับ สองแปดห้าแปดห้าสอง สองแปด ห้าแปดห้าสอง สามตัวนะครับห้าสองแปดห้าสองแปดเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนกนำโชคอย่าลืมดูแลพระอรหันต์ในบ้านด้วยนะครับตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเบสพารวยเบสพารวยนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม อัดหนักนะครับแปดห้าเน้นเก้าห้า แปดหก แปดห้า เก้าห้า แปดหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเบสพารวยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ยังอยู่กับแอดเบสพารวยนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสามตัวให้มานะครับเน้นนะครับหกหกสาม หกหกสอง หกหกสาม หกหกสอง สองตัวนะครับหกสาม หกหก หกสอง หกสาม หกหก หกสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเบสพารวยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดกมลเกตนุติเล่นอะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับงวดนี้เด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับแอดกมลเกตนุตินะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ วิ่งลูดนะครับให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดสายวิ่งสายลูดเจ็ดงวดนี้ จัดเลยนะครับชอบเจ็ดนะครับเม็ดเดียวจุ๊บจุ๊บนะครับเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดกันนะครับเจ็ดแปด สามตัวนะครับห้าหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งลูดหลักเจ็ดนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับครบบนครบบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักสามหลักเจ็ดให้หลักสองหลักเจ็ดหลักหนึ่งหลักเก้า จับคู่นะครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สามตัวหนึ่งชุดนะครับเจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับครบบนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับมันๆเฮงๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชค รวย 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 เฮง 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 สวัสดีครับ